ในวันนี้
หายไป
แม้ในวันนี้
เออ ใช่
จะต้องเป็น
ไม่ แม้ในวันนี้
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 จะต้องเป็นวันสุดท้า
อะไรเงี้ย
ย
อะไรอย่างนั้นกันนงกันนนมั่ง
ไม่มีวัน ไม่มีวันหายไป
อย่าเชื่อมคำมากนะ
เพ
เพลงมันไม่ได้แบบเพลงมันต้องการบีบแบบ
หมายถึงท่อนที่แบบ อยากจะมีคำบางคำใช่ไหมฮะ
อยากจะมีคำบางคำ
อยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปจะบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรัก ฉันได้รับรู้ เราจะสองคนทำเสียงหลบดีไหมครูก้องเสียงเฮดหรือเสียงนี้ดี จะไม่ อยากจะมีไม่รู้ที่ไหนอยากจะมีคำบางคำจะบอกให้เธอไม่จากไปจะบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรหรือว่าจะฉันนั้นรักเธอเท่าไร
ไม่เอาเอา
เอาแต่ว่าของเขาร้องไว้อย่างเงี้ย
นี่เวอร์ชันใคร
เวอร์ชันผม
จบ
แต่เดี๋ยวดูก่อน เผื่อไม่ถึงมันมีสุดท้ายมันสูงอ่ะ
พี่เบนซ์ เนื้อเพลงนู้น
ไม่ต้องเดินทางนี้หรอกเดินทางนู้นดีกว่า ไม่เดินทางนู้นแล้วหรอวันนี้
เดี๋ยวค่อยเดิน
ฟังทีนึง
ข้างนอกก็มีให้ช็อปไหมเนี่ยอูของ
รู้แล้วกูอะไรนะกูก่อ จำเนื้อท่อนเฮ้ยเพลงไทยช่วยหน่อยดิ
สวยตัวเนี้ย
เสื้อผมใส่มาแล้ว
แล้วแกใส่ไม่สวยอ่ะ
แต่แกใส่ไม่สวย
มีแต่คนชมตอนนั้นใส่
ไม่มีใครพูด
ใครบอกเสื้อสวยอ่ะ
วิกแดนเหรอ
เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
อะไรนะครับ
วิกแดนเหรอ
วิ่งไหนไม่รู้ครับใส่จำไม่ได้แล้วนาน
ไม่แต่เบนซ์
สวัสดีครับ
สวยกว่าโบ๊ทอ่ะ
ครับ พี่เบนซ์มานี้ เพลงไทยยังไม่เคลียร์นะ เอาให้แม่นๆเมโลดี้ แล้วก็เนื้อก็ให้แม่นกว่านี้ เมื่อกี้เนื้อพลาดอยู่นะเพลงไทยนะ
โอ้ยเพิ่งจะท่องเมื่อคืน
ไม่ได้เลยบอกเมื่อวานครูแชททิ้งไว้แล้วว่าไง
ให้ท่องโอ้โห
ไปท่องเลยวันนี้เดี๋ยวว่างท่องเลยท่องนะ แล้วก็ entertain เนี่ยเมื่อกี้มีลูกเล่นมีอะไรเงี้ยที่ครูใส่ให้บ้างถ้าซื้อก็เก็บไว้แต่ครูว่ามันดิมันจะได้แบบ มันต้องทะเลนนะมันแบบใช่ไหมมันต้องทะเลนหน่อยให้หมอ ดูแลกันด้วยแค่นี้แหละ
กินไหมกินด้วยได้ป่าวะ แม็ก นี่เลย
แล้วแต่อยากกินได้
กินครูไม่อยากกินเยอะ
กินเผ็ดได้เหรอ
มันไม่เผ็ดมาก มันไม่เผ็ดขนาดแบบเผ็ดโคตรเผ็ดเผ็ดมากยังไม่ใช่
แล้วเปิดเข้าปิดไว้อ่ะ
เผ็ด
เป็นหัวแตก
ใจเย็น ที่จะวันอังคารเอง
โคตรสะดวกเลย ก่อนนี้ต้องไปห้างซื้อกิน
พี่ไหนๆก็จะเป็น The Winner นะ
สรุปมี develop ป่ะเนี่ยเราจะได้นี่กัน
พี่เลย มาแล้วเหรอ
เข้าห้องน้ำ
มาเหรอมาเหรอ
มาตั้งนานแล้ว
ใครมา
แขก
แท็กตี พี่แตก
พี่แม่ผมกินแล้วนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไร ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไร
ลืมเก็บพริกไว้เสียดาย
อะไรนะครับ
อ๋อลืมเก็บพริกไว้เสียดาย อยากกินพริก
นึกว่าคุยกับผม
แม่เก็บน้ำเย็นตาโฟมาเหรอ
ลืมเก็บไปน้อยไปหน่อย
บ้าไปเนี่ย กินอีกอันหนึ่งจะเป็นอะไรไป ซอสค็อกเทล อันละแค่300แคลสองอันก็600แคลเอง อันนึงกินได้นั่ง2,000โย่ อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยฉัน ทะเลวังกา หนาวอ่ะ เอาเสื้อกันหนาวก่อนนะ เวฟดอกครับผม นุ่มมากนิ่มอร่อยสุดๆ
เธอจะเซ็งมันเธอเบื่อ ฉันเธอในใจเห็นเธอหมดไฟแล้วเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกสิ เห็นเธอสนใจเธอแสดงท่าทางอื่น เห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจว่าจะหยุด ให้เราเปิดใจให้เราเปิดตาให้สนุก ฉันมันนี้ ออกมาพนามาฮันเลว่ากัน
มีคนถามจีทำไมกินตลอด
หิวอะดิ
เออหิวไหมล่ะเรากินเพราะเราหิว อยู่ในนี้มันพลังงานใช้เยอะเนาะ กินเลยเราสนับสนุน
ครับ
อันที่สอง ไม่น่ามีอะไร develop นะ
ฮะ
develop ไม่น่ามีป่ะ พอมีก็มาเลย
ถ้ารีบซ้อม
ก็ไปซ้อมต่อ หรือว่าอีก1 นาทีวะ
ไม่รู้
เว็บดอกอร่อยมาก
ออกมาเถอะนามาฮะเลวังกา ออกมาหาฉันสักที ออกมาเถอะนามาหาชาคนดีออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ
แชร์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 เนี่ยเหรอ ฮะ แชร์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 เนี่ยทำไมมันง่ายจังอ่ะ มันคืออะไรอ่ะหรือว่าจะทำพร้อมกันไหมเนี่ยแชร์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 อย่างเงี้ยเหรอ
จะเต้นยังไงอ่ะมันก็เต้นประมาณนี้แหละเพลงแบบเนี้ย
มันแชร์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 มันยังดูมีอะไรนี่มันดูเหมือนเป็นนี่ปะบ้าน
ไม่เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ดิเขาทำอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
แล้วดันไปข้างหลัง
เอาเห็นแกทำอย่างนี้
บ้าทำแบบนี้
พี่ก็ทำตามแก
มันดันไปข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ ทำไงวะ มันมีแดนเซอร์ไงแดนเซอร์เขาต้องทำตาม
ปังปังปังจำได้แล้วก็มีอย่างนี้
หลักคำคอง
หลักข้างกองนี่ก็หลักข้างกอง ก็ไม่ยากใช่ปะ
กูว่าคง arrange มาจากอันนู้นมั้ง เพราะว่าเราเต้นได้แล้วไง
เสื้อตัวนี้เล็กอยู่นะ ชอบเสื้อจัง เว็บดอกมันโคตรอร่อยอ่ะ
อืม
ขนมปังมันนิ่มมาก พระอาทิตย์ไปไหนวะ โลกเราไม่มีพระอาทิตย์แล้วตอนเนี้ย ไม่มีพระอาทิตย์เลยนะ โย่
แต่ใจทำไงมันทั้งใจ
เธอ